สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Mookki เป็นหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ วันนี้ จะดูของ ราศีกรกฎนะคะผู้ที่เกิดตั้งแต่ 22 มิถุนายนนะคะถึง 23 กรกฎาคมค่ะ การดู ใช้วันของ ตามแบบฝรั่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วนะคะ เป็นของเดือนมีนาคมนะคะ จะหยิบไพ่พื้นฐานดวงมาเลยนะคะ10ใบค่ะ2 3 4 5 6 7 8 9 10ราศีกรกฎนะคะตัวที่1นะคะ ราศีกรกฎเป็นผู้ที่เข้มแข็งมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะเป็นการเวลาตัดสินใจเนี่ยค่อนข้างตัดสินใจเด็ดขาดนะคะแล้วก็ราศีกรกฎเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่ค่อยอยากพึ่งพาใครนะคะคือพึ่งพาตัวเองทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยจะแข็งแกร่งมากๆนะคะของ ชาวราศีกรกฎนะคะตัวที่2เนี่ยไพ่เนี่ยคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นนะคะเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นแล้วก็ตรงนี้นะอาจจะมีรักซ้อนเข้ามาด้วยนะคะของราศีกรกฎตัวที่3เนี่ย ครอบครัวเนี่ย ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะมีความสุขนะคะแล้วก็ราศีกรกฎเนี่ยจะมีรักใหม่ๆเข้ามานะคะในหลายๆคู่ที่มีรักใหม่เข้ามาเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณยังโสดนะคะตรงนั้นเนี่ยคุณมีโอกาสที่ว่าจะเลือกบุคคลที่เข้ามาในชีวิตนะคะเป็นเพื่อนหรือเป็นคู่ชีวิตนะคะ ตัวที่5นะคะ ไพ่บอกว่าอันนี้ก็เป็นบุคคลที่เข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนกันนะคะแล้วก็รวมถึงตัวคุณเองด้วยนะคะก็ถ้าถามว่าราศีกรกฎเนี่ยมีคนมาอยากคบหาดูใจไหมก็ต้องบอกว่าเยอะมากเพราะว่าในความเข้มแข็งของคุณในความอดทนของคุณ ในสิ่งที่ว่าไม่จู้จี้จุกจิกอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้ มีคนอยากเข้าใกล้เยอะนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือหน้าที่การงานนะคะเพื่อสิ่งที่ดีๆเข้ามายิ่งขึ้นนะคะ และนอกจาก นั้นราศีกรกฎยังเป็นคนที่ว่าตรงไปตรงมานะคะตรงฉิน ใครที่มีเพื่อนเป็นชาวราศีกรกฎน่ะ อยากให้ตรงไปตรงมากับเขานะคะเพราะว่า เขาก็จะตรงไปตรงมากับคุณเช่นกันค่ะนะคะ ตัวที่8นะคะตัวที่8บอกถึงว่าอันนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับความรักหรือเรื่องงานนะคะสิ่งใดที่คุณทำผิดอยู่นะคะ Mookki จะเน้นไปเรื่องงานเนี่ย อันนี้ไม่อยากเน้นไปทางเรื่องงานนะคะแต่ว่าให้เป็นทางสองแพร่งไปนะคะว่าอาจจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความรักนะคะ ถ้าคุณผิดพลาดอยู่นะคะอยากให้คุณ ถอยออกมานะคะเพราะว่า จะทำปัญหาให้ในอนาคตมากๆนะคะ ตรงนี้บางทีคุณไม่มีความสุขที่จะทำแต่ว่า เหมือนกับว่าคุณต้องทำไปนะคะขอให้ ยุติการทำสิ่งใดที่นอกลู่นอกทาง หรือผิดนะคะบางทีคือแน่นอนแหละเรารู้ว่าเราผิดแต่ว่าเรายังทำนะคะกับที่ว่าผิดแล้วเราหยุดเนี่ยก็ขอแนะนำว่าให้หยุดนะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยจะเป็นปัญหามากๆกับเราใน ภายหลังนะคะเพราะว่า Mookki เห็นว่า สิ่งนั้นน่ะจะเข้ามาแน่นอนนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะคะของราศีกรกฎนะคะก็ขอให้ พิจารณาดีๆนะคะแล้วก็ขอให้มีสติในการแก้ไขปัญหานี้นะคะตัวที่10นะคะคุณอาจจะเจอเพื่อนรักเก่าหรือคนรักเก่านะคะที่ว่าจะเข้ามานะคะอันนี้อยู่ที่คุณพิจารณานะคะเพราะว่ารักใหม่เนี่ยเข้ามาเนี่ยถ้าคนนี้เข้ามาอีกหนึ่งคนเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะในช่วงที่ความรักเข้ามาเนี่ยคนบุคคลก็เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ สิ่งที่ต้องระวังของราศีกรกฎก็มีแค่ตัวนี้นะคะ ให้ระวังเรื่องการทำผิดในสิ่งต่างๆนะคะเพราะว่าจะทำปัญหาให้คุณทีหลังนะคะก็คือตัวที่9นะคะในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยให้คุณระวังให้มากๆเพราะว่าเวลาตัวนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ย ไม่ได้อยู่แค่เดือนเดียวนะคะจะอยู่ไปหลายเดือนนะคะหรือไม่บางคนเนี่ยอาจจะเลยไปเป็นปีนะคะซึ่งตรงนั้นเนี่ยถามว่ามันควรไหมมนุษย์ถ้าตรงไปตรงมาและทำถูกต้องเนี่ย ยิ่งแก้ไขได้เร็วเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะพบความสุขเร็วเท่านั้นนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะ Mookki จะดูเรื่องการเงินให้กับราศีกรกฎนะคะซึ่งในนี้เนี่ยขึ้นไม่ขึ้นมาเลยแม้แต่ตัวเดียวนะคะ แล้วก็จะดู เรื่องความรักว่ามันมีบุคคลแบบไหนบ้างที่เข้ามาหาคุณอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็จะดูเรื่องโชคลาภให้ด้วย ขอเป็นเรื่อง โชคลาภก่อนก็แล้วกันนะคะสำหรับราศีกรกฎว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะคุณสามารถเสี่ยงโชคดีไหม หรือว่าควรจะทำงานมากกว่านะคะ อันนี้ไพ่บอกว่าถ้าการเสี่ยงโชคเนี่ย เสี่ยงได้ไหม อยากบอกว่าถ้าจะเสี่ยงอันนั้นก็แล้วแต่คุณนะคะห้ามกันไม่ได้อยู่แล้วแต่ Mookki เห็นว่าอาจจะมีการหยิบยืมเงินกันเกิดขึ้นนะคะจาก คนที่ว่าเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณนะคะโดยการเอาความไว้เนื้อเชื่อใจของเขาเนี่ยเข้ามา ให้คุณนะคะแล้วก็เป็นการหยิบยืมเงินซึ่งคุณจะไม่ได้คืนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เข้ามาหลายๆคนเนี่ยให้คุณพิจารณาเอาเองแต่ว่าถ้าเกิดว่าให้ยืมไปแล้วเนี่ย บอกได้เลยค่ะว่า ได้คืนยากมากถึงไม่ได้คืนเลยนะคะอันนี้ก็ ให้ทำใจนะคะโชคลาภไม่ได้บอกนะคะตัวนี้ ต่อไปก็จะดูเรื่องความรักนะคะ ความรักความรักความรักของราศีกรกฎนะคะ เรื่องความรัก ของราศีกรกฎนะคะก็อาจจะมาทำปัญหาให้นะคะตรงนี้กรกฎเนี่ยค่อนข้างมั่นใจนะคะ Mookki รู้สึกว่าการดูดวงของไพ่ราศีกรกฎเนี่ยราศีกรกฎเนี่ยเป็นบุคคลที่มั่นใจในตัวเองนะคะราศีกรกฎเนี่ยเป็นผู้เลือก นะคะไพ่เนี่ยก็จะออกมาแบบนี้นะคะคือไปถามเรื่องความรักเนี่ยไพ่ก็จะออกมาว่า ให้ไปในทางการทำงานมากกว่านะคะอุปสรรคเนี่ย แน่นอนถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยราศีกรกฎ ไม่ต้องพยายามแก้นะคะคุณต้องใช้เวลาในการแก้นะคะส่วน เรื่องเงินเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณต้องการโชคลาภเนี่ย มันจะเข้ามาในรูปแบบของงานมากกว่านะคะคือเราทำงานชิ้นหนึ่ง ที่เป็นงานสบายๆแต่ว่าเราได้เงินเยอะแบบนั้นนะคะ ถามไปแล้วมีอะไรให้ถามอีกไหม อันนี้ไม่ถามนะคะสำหรับราศีกรกฎตัวสุดท้าย Mookki จะหยิบออกมา3ใบนะคะแล้วก็ทายไปตามไพ่ที่เห็นก็แล้วกันนะคะทายตามตัวไพ่นะคะ ของราศีกรกฎนะคะถ้าท่านใดเนี่ย มีคือหวังว่าจะได้ทรัพย์สมบัตินะคะที่เข้ามาเป็นชิ้นเป็นอันเป็นก้อนเนี่ยก็จะมีเข้ามานะคะแล้วก็ภาวะการเงินเนี่ย Mookki ดูมาตั้งแต่ต้นเนี่ยคือไม่มีภาวะการเงินเข้ามาหรือที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็น ยังไม่ถูกใจของตัว Mookki เท่าที่ควรนะคะคือไม่เด่นชัด ไม่ได้บอกเด่นชัดแต่ Mookki พยายามดู เยอะแต่ก็ยังเข้ามาไม่เด่นชัดจนมาตัวนี้มาบอกว่าให้ระวังภาวะการเงินด้วยนะคะคุณอย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะคะเพราะอันนั้นเป็นการซ้ำเติมชีวิตคุณนะคะ แล้วก็เป็นไปได้เนี่ยคุณก็ไม่ยืมคนอื่นนะคะเพราะว่าคุณในช่วงภาวะที่เราดิ้นรนให้ผ่านภาวะจุดการเงินเนี่ยตรงนั้นนะทำให้คุณเติบโตนะคะแล้วก็ผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะไม่ต้องกลับมาวนเวียนอยู่ในจุดเดิมนะคะ แล้วก็ ตัดสินใจที่จะทำสิ่งต่างๆให้ชัดเจนทุกอย่างก็จะเข้ามาแน่นอนค่ะนะคะสำหรับราศีกรกฎ Mookki ขอจบการ ดูดวงของราศีมรกตราศีกรกฎเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ ในราศีต่อไปนะคะถ้ามีผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในเดือนหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ